คุณขาวันนี้ฝนตกหนักอีกแล้วค่ะตอนนี้11 โมง ก็คือ5 โมงเช้าเนาะฝนตกบานเลยคุณดูสิเสียงดังดังไม่รู้หลังบ้านน่ะน้ำจะท่วมเปล่าด้วยซ้ำเนี่ย คุณฟังเสียงสิดังมากเลยอ่ะ ไม่กล้าออกไปข้างนอกหรอกนะ แต่ว่าก็ถ่ายข้างในบ้านเนี่ยแหละ นี่คุณดูดิ โอ้ยน้ำไหลโจ๊กโจ๊กเลยอ่ะแต่เห็นไหมนะคุณได้ยินเสียงไหม นี่เสียงแข่งกับคนพูดเลยอ่ะไม่กล้าออกไปข้างนอก กลัวฟ้าไง เพื่อนบอกว่าอย่าออกไปถ่ายข้างนอก เดี๋ยวฟ้า มันจะแป๊บแป๊บเอาไงก็ได้แต่ถ่ายแค่นี้แหละให้พวกคุณเห็นกันว่าตอนเนี้ย ฝนตกแรงมากที่บางแสนนะคุณ เนี่ยที่บ้านพักนี่แหละ โน่นโน่นโน่นเพื่อนเพิ่งออกไปข้างนอกแล้วก็เพิ่งเข้ามากัน โน่นคุณเอ้ย แรงมากเลยอ่ะมากกว่าวันก่อนที่เคยถ่ายให้ดูเลยอ่ะ โอเค วันนี้ฝนตกบ้านใครตกก็แจ้งหน่อยนะแค่นี้ก่อนนะยาวไปไม่ได้หรอกน่ากลัวโอเคค่ะ วันนี้มาที่เซ็นทรัลอีกแล้ววันนี้ ใส่เต็มสตรีมเลยคุณเอ้ยปิดหน้าปิดตาปิดหมดเลย เห็น ตาอย่างเดียว อันนี้เซลฟี่ตัวเองแล้ว วันนี้มาเดินที่เซ็นทรัล ชลบุรีอีกแล้วแหละเพราะอะไรอ่ะ จะมาปรับบัญชี ธนาคารที่ว่าการไฟฟ้า คืนเงิน ประกันมิเตอร์ให้เราอ่ะ ก็เลยมาดูที่นี่เพราะว่ามันสะดวกดีไง ก็เลยเดิน ลงหาอาหารทานมั่ง ไปธนาคารก่อนไป ขีดละ30โลละเท่าไหร่300โลละ300เนี่ย ถ้าเป็นหาดวอนเนี่ย ที่ยังไม่ได้ปิ้งเนี่ยโลละ100นะ
มันอร่อยขนาดไหนหรือคุ้มค่ามันเยอะมาก
ก็ไปลองอยากจะชิมอ่ะต้องไปหาดวอนมันจะถูกกว่ากัน เยอะมาก วันนี้มาอีกแล้วไง อยากเดิน แต่ว่าป้องกันตัวเยอะมาก ใส่ทั้งแมส ใส่ทั้งหน้ากาก อืม ซื้อของได้ใหม่ อะไรแล้ว โอเค เดี๋ยวขึ้นไปที่ธนาคารน่าจะไปทางซ้ายนี่แหละ ไปซ้ายนี่แหละ ไปธนาคาร เมื่อเช้านี้ก็ฝนตกนะคุณ ฝนตกตั้งแต่ 11 โมง ถึงตอนเนี้ย น่าจะ 3 โมงครึ่งมั้ง ก็ยังปอแปะปอแปะอยู่นะ คือยังไม่สนิทว่างั้นเถอะ ตอนแรกวันนี้เป็นวันเกิดของ คุณสามี ก็ตั้งใจว่าอยากจะไปเที่ยวเกาะสีชังกัน ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ดูพยากรณ์อากาศบอกว่า วันนี้ฝนตก แล้วก็อาจจะมีพายุมีอะไรด้วยไง พอช่วง 11 โมงปั๊บ ฝนตกเยอะมากเลยก็เลยไม่ได้ออกเลยไง แล้วก็เพิ่งจะซาไปเมื่อกี้เนี้ย พอซาก็ ออกมานี่เลย ใส่แมสด้วยพูดด้วยเนาะมันเหนื่อยจังอ่ะ ก็เลยไม่ได้พูดแต่ก็ได้แต่ถ่ายรูปให้ดูเฉย
คิดดูแล นู่น
โอเคกันเนาะ ให้ดูประมาณเนี้ย แล้วเดี๋ยวขึ้นไปติดต่อ ธนาคาร ถ้ามีโอกาส ก็จะถ่ายวิดีโอต่ออีก โอเค แค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย แค่นี้นะเพื่อนๆ ลุงก็มาใส่ถ่านรีโมทของรถอะ พอดีถ่านหมด แล้วตอนที่กด อะไรวะ ตอนนี้ได้มานั่งอยู่ที่ ซานตาเฟ่ สเต็กอีกแล้วนะ เพราะว่าหลังจากทำ ธุระเสร็จแล้วเกี่ยวกับเรื่อง